ธันวา ยืนอยู่ริมหน้าผา ลมทะเลเย็นยะเยือกพัดสยายเส้นผมสีดำเข้ม ดวงตาคมกริบ ไร้แวว เย็นชาเหนือผืนน้ำที่คลื่นซัด ต้นไม้เบียดเสียด กลิ่นเกลือทะเลลอยมาปะทะจมูก เขาไม่เคยยิ้ม แต่วันนี้เหมือนมีบางอย่างในสายตา เหมือนรอคอยใครสักคนที่จะเข้าใจเขา วาเลน หญิงสาวดื้อรั้น ไม่หวั่นแม้หน้าเขาจะเย็นเหมือนน้ำแข็ง กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างหรือไม่ วาเลน ยื่นมือพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น ปลายเล็บสกปรกจากงานสวน แต่ไม่มีความกลัวในแววตา ไม่ต้องกลัวนะธันวา เธอกระซิบเบาๆ ดวงตาของเขาหรี่ลง แต่ไม่ผลักเธอออก เธอคิดว่าฉันต้องการอะไรจากเธอ เขาเสียงเย็นเฉียบเกินกว่าความจริงในใจ แต่เมื่อเธอแตะแขนเขาเบาๆ เหมือนไอเย็นค่อยละลายอย่างช้าๆ สัมผัสนั้นแข็งแรงกว่าพายุทะเลใดๆ ความเงียบของพวกเขาเต็มไปด้วยความหมาย สบตาสั้นๆ มีคำถามและคำตอบที่ไม่มีใครพูดออกมาในใจ เต็มไปด้วยความหวังและความกลัวที่ปะปนกัน ธันวาเก็บความลับที่ไม่มีใครรู้ อดีตที่หลอกหลอน การสูญเสียคนรักเพราะการเป็นหัวหน้าแก๊ง ความรุนแรงชโลมเลือดทำให้เขาต้องทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง วาเลนกลัวว่าจะเป็นเพียงคนที่เข้ามา แล้วถูกทำลายเหมือนกัน ฉันต้องไปจากที่นี่ เขากระซิบในคืนที่ฟ้าครึ้ม พายุคล้ายจะฟาดฟันหัวใจเขา ถ้าเธอเลือกอยู่ใกล้เกินไป เธอจะถูกดึงลงสู่ความมืด และทุกอย่างอาจพังทลายเมื่อความจริงถูกเปิดเผย คำพูดสุดท้ายในอากาศเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและไม่แน่นอน วาเลน ฉันไม่ได้อยากให้เธอเจ็บปวด ธันวากล่าวเสียงต่ำ ดวงตาเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เขาถือเท้าเล็กๆของเธอไว้ มือที่แข็งกร้าวเริ่มสั่น นี่ไม่ใช่เกมอีกต่อไป สายลมทะเลพัดกระหน่ำเหมือนบาดแผลในใจ ฉันรักเธอ แต่ฉันคืออันตราย ประโยคนั้นสั้นแต่หนักแน่น น้ำตาหยดหนึ่งไหลบนหน้าผากสีเข้ม คราบน้ำตานั้นเหมือนไฟแทรกผ่านความเยือกเย็น เขาโอบกอดวาเลนแน่นขึ้น โลกเงียบสงัด เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นเร็ว และเสียงคลื่นซัดโขดหิน เธอมองลึกเข้าไปในดวงตาเขา เห็นทั้งความกลัวและความหวัง พร้อมการตัดสินใจที่เขาไม่เคยกล้าทำมาก่อน วันใหม่เริ่มขึ้น วาเลนนั่งข้างธันวา บนเกาะที่ครั้งหนึ่งเยือก